จากขบวนฟ้อนเนี่ยเจ้าจะเป็นขบวนของงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแป้แห่ตุงหลวง ประจำปี 2568 โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดแป้นะเจ้าภายใต้การนำของท่านนายกอนุวัฒน์วงศ์วรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแป้เจ้า
ครับ
นี่ก็เป็นขบวนจ้างตึงห้าเจือกด้วยกันนะครับ
เอาละเนอะเย็นหมาสอยๆแล้วนะจ้างนะ ฮ่าทอประเดี๋ยวนี้กำลังเมาแบ่งสาวอ้าขอบคุณเปิดเป็นจ้างงานเดียว
เจ้าสำหรับจ้างเจือกที่ห้านี่เป็นจ้างงาเดียว
นะครับชื่อว่าเอกมงคลเนาะเปิดสลับกันนะครับพี่นะ
เจ้าเอกมงคลเนี่ยนะเจ้าเปิ้นจะเป็นจ้างอายุ
สาวปี
สาวปี
สาว
จ้างงาเดียวนี่อายุสาวปีนะเจ้าเนาะชื่อว่าเอกมงคล
ครับ ครับ บ่ได้ไปหาหมอใส่งามข้างเตียดใจเย็นๆแต่หลังได้สตางค์นี่ก็อย่าไปใส่งามจะขำข้างกัน <laughs> อ๋อจ้างบาลังกัดมาเต้ากะตะวาเขาเหมาไปกินบน อ๋อครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือความสวยสดงดงามคือความยิ่งใหญ่อลังการครับยายตาย
เจ้าของงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแป้แห่ตุงหลวงเนี่ยเจ้าโดยการสนับสนุนส่งเสริมจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะเจ้า และขบวนที่หันอยู่ด้านหลังนะเจ้า เป็นขบวนที่สวยงามของขบวนจังฟ้อน กลุ่มสตรี 300 กว่าคนขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
ครับขอบคุณคุณแม่อมราพรมงทอง
เจ้านายกสมาคมพัฒนาสตรีจังหวัดแปร่นะเจ้า
ครับวันนี้แนะนำสตรีประจือพ่อนแต่แม่ขึ้นมาบนแม่ก่อนเดี๋ยวเขาจะเพียวขี้จ้างเหรอเจ้า โอ้เขาแข่หานเกิงกันนันเบียนั่งจ้างฮะแน่เบียเฮ้ยเขาหานเกิงดีกา ได้หลายนั่นนะโอ้ขอบคุณยาย
เปิ่นหูกำนะถ้าได้ขนาดจ้างเปิ่นได้ตังแล้ว
เปิ่นยังขอบคุณเนาะเปิ่น
ผู้ใหญ่เอวก็ได้ตังแล้วก็เอาไปฮื้อเมียพอ
โอ้ยนั่นแหละ
เจ้าตอนนี้นะเจ้าหลังจากขบวนจ้างแล้วเนี่ยเจ้าพี่น้องจะเป็นขบวนฟ้อนปูจาพระธาตุจอแฮ
เดี๋ยวเราสักกำครับจะตายครับ
เจ้ายังบ่ฟ้อนเตี้ยประชาสัมพันธ์คือพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเนาะเพราะว่าพี่น้องกับลูกต้องปุ่นมาก็โอ้เปิ่นแต่งตัวสวยสดงดงามเป็นขบวน
ยังบ่ฟ้อนเตี้ย